ค่ะ
ไปค่ะลูกไปนาฬิกาวันนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
โอ้โหสายตาพี่ท่านเวอร์
ครับผมก็สำหรับงานในวันนี้นะครับเป็นงาน Central International Watch Fair นะครับผมก็ทาง
จ้ะ
Central นะครับผมก็จะรวบรวมแบรนด์หรูนาฬิกานะครับผมหลากหลายแบรนด์เลยมารวบรวมให้ทุกคนเนี่ยได้มาจับจองหรือว่ามาเลือกซื้อที่นี่ได้เลยครับผมและนอกจากนั้นก็ยังมีโปรโมชั่นให้อีกด้วยนะครับผม
จ้ะ วันวันนี้น้องกัฟเห็นแบรนด์ไหนไปบ้างวะหรือน้องกัฟโชว์แบรนด์ไหนมา
โอ้ย ถ้า ถ้าที่เราชอบแล้วที่เราใส่จริงๆเลยนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมก็คือแบรนด์
ไม่เป็นไรพี่ตักมันไม่ใช่ไม่ ผิดนะ
Mido ครับผม
เออ
Mido นี่คือเป็นแบบแบรนด์ที่คุณตาผมใส่ด้วยครับผมแล้วเราเคยขโมยนาฬิกาคุณตามาใส่
อ่า เออเออจ้ะ
ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออ Mido เขาก็มีมานานแล้วจนมีมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยแล้วก็ได้เห็นเขาอยู่ในงานเอ่อ Central International Watch Fair ครั้งนี้ด้วยครับ
ที่ข้อมือวันนี้นะคะ
อ่าตัวนี้นะครับผมนี่สี
โอ้
rose gold นะครับ
หรูหราหรูหรา
สวยไหมครับ
มูลค่าของมูลค่าไม่ธรรมดาเลย
โห
เอาจริงๆนะครับพอผมได้ยินราคาแล้วเนี่ยผมอยากจะแบบคืนพี่เขาเลย
เออเท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่นะ
บอกเป็นหลักแทนนะครับ
อ่า
เจ็ดหลักครับ
เจ็ดหลัก
ก็ต้องประคองเป็นอย่างดีเลยระหว่างที่
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก ใช่ใช่แล้วด้วยความที่แบบเราข้อมือเล็กด้วยแล้วแบบ
ระหว่างที่ทำงานไปด้วย เออ
นาฬิกาเรือนเนี้ยด้วยความที่ราคาค่อนข้าง
อืม
แพงนิดนึงครับผมพี่เขาเลยไม่ได้ตัดคอให้เราก็เลยต้องแบบใส่ด้วยความระมัดระวัง
อ่า จ้ะ วางเดี๋ยวมันจะหล่นเนาะ
ถูกต้องครับผม
เอออากระซิบทีไหมคะว่าเรือนไหนกับสนใจนะพี่นะลูกหน่อย
<laughs> ได้ไหมครับสักเรือนได้ไหมครับผม
<laughs> อ่าใครสนใจน้องกัฟฝากมาเที่ยวหน่อยแล้วกัน
ได้ครับผมก็สามารถมาเจอกันได้นะครับผมที่ชั้นสองนะห้าง Central at Central World นะครับผมก็งาน
จ้ะ
Central International Watch Fair นะครับผมมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมอย่าลืมมาเจอกันเยอะๆครับผม
ครับอ่ะพี่กัฟอัปเดตละครได้ไหมหลายคนรอแบบว่าเมื่อไหร่จะได้ดูของน้องกัฟสักทีหนึ่ง
ได้ครับผมก็สำหรับเอ่อซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับก็น่าจะช่วงประมาณมกราครับผม
อืม อืมอ๋อต้นปีเลยเออ
ใช่ครับผมเพราะว่า เอ่อในเดือนเดือนหน้าต้นเดือนหน้าครับผมก็จะมีเปิดวิกบิ๊กสามนะครับผมก็จะมีเหมือนกับเป็นเปิด
ใช่ไหม
list ละครของช่วงปีหน้าครึ่งปีแรกนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมด้วยครับผม
อืม อืม เห็นเห็นเหมือนเดอะแก๊งแบบว่าไปซ้อมซุ่มซ้อมโชว์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันวันงานวันที่สามตุลาเนี่ยเราทั้งสิบคนนะครับเอ้ยไม่สิบคนสิยี่สิบคนเลยบอกเลยว่ายี่สิบคนเลยนะครับผมจากซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมเนี่ยก็จะมีโชว์ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย
เออ เออ เออพี่กำนี่เป็นเรียกว่าเป็นตัว main ของหมายถึงว่าแบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่ามีประสบการณ์โชว์เยอะ ไหมล่ะ
ก็
เออ
นิดนึง
<laughs> เพราะเราเดินสายมาแล้วทั่วโลกเออ
นิดนึงครับผมใช่ใช่นิดนึงครับผมอาจจะอาจจะชินชินกว่าน้องๆเพราะว่าน้องๆเขาก็มีแบบมามาถามบ้างว่าแบบเออ
อ่า เป็นยังไงบ้างเออ
เต้นไหมอะไรยังไงใช่ครับผม
แล้วเราแนะนำได้ไหม
ก็ได้ครับได้แหละครับ <laughs> มีพี่ก้าวมีพี่ก้าวอยู่คนพี่ก้าวจริงๆเขาก็แบบเป็นคนที่เจนเวทีเหมือนกันครับผมเราก็แบบช่วยพี่ก้าวนี่แหละช่วยแบบแนะนำน้องๆ
ได้นะ <laughs> เออ เออเออเออ อ่า จ้ะแต่นอกเหนือจากนี้พวกโปรเจกต์เดินสาย fan meeting ต่างประเทศก็ยังมีอยู่เหมือนจะไปอินโดปะ
ใช่ครับผมก็ช่วงประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าครับผมยี่สิบเอ็ดตุลาคมครับเราก็จะมีเอ่อไปหาพี่ๆแฟนคลับชาวอินโดนีเซียด้วย
ใช่ไหม อืม อืมก็ช่วงนี้เดินสายเยอะสุขภาพโอเคไหมลูกไข้หวัดยงไข้หวัดใหญ่เยอะเออ
ใครยกใครกลัวบ้างไหมฉีดวัคซีนบ้าง
ดีครับ
เออ
หรือยัง
ยังเลยครับผมแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ร่างกายก็คือยังแข็งแรงดีอยู่ครับผมยังไม่มีโรคภัยอะไรครับ
เอ้า อ่า
ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างครับเพราะว่าโรคภัยมันเยอะมากเลยตอนนี้
ก็นั่นแหละครับผมก็พยายามนอนให้เพียงพอ
เออ
นอนให้พอแหละครับผมเพราะว่าการการนอนเนี่ยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วย
แล้วพอไหมครับเพราะงานคุณเราเยอะมากครับ
เออ
ก็ ก็อ่ะเกือบพอแล้วกันเกือบพอแล้วกันครับผม
ก็พอพี่กามี limit ไหมว่าวันหนึ่งต้องให้ตัวเองพักผ่อนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาทำงานได้ก็ประมาณหกชั่วโมงครับต่อวัน
เออถ้าถึงเราลง
มันได้ไหม
ด้วยงานของเรา
ก็ประมาณประมาณนั้นนะครับเพราะว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาปุ๊บเราปิดกล้องจากเรื่องคุณชายมาแล้วด้วยทำให้แบบเรามีเวลาในการพักผ่อนหรือว่าเวลาในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยครับช่วงนี้
ได้อยู่เนาะ ก็
แต่อีเวนต์เราก็ยังแบบว่ารับอยู่เรื่อยๆไงกับมัน
ก็เรื่อยๆครับผม
มันมีเวลาจริงๆเหรอ
มีครับมีมีบางบ้างบางวันครับ
ไม่แผ่ว
อืมอย่างช่วงนี้ก็มาหันมารับอีเวนต์มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยครับผมเราก็เลยจะมาลุยทางด้านอีเวนต์มากยิ่งขึ้น
อืม เป็นการ make money ไปในตัวหรือเปล่าครับคุณกลัฟ
ก็ด้วยครับ
เอ่อมีโปรเจกต์อะไรไหมครับพอ make money เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคุณ
โปรเจกต์ล่ะครับผมก็อาจจะเป็นช่วงปลายปีแหละครับผมก็อยากให้เราติดตามกันก่อน
อืม
ครับผม
อืม
แต่ออกมาเจอก็เจอพี่ๆแฟนคลับ เดี๋ยวแน่นเหมือนเดิม
ใช่ครับพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักแล้วก็แบบให้การสนับสนุนให้การ support ผมตลอดน่ารักอยู่แล้วครับ
อยากออกงานงานล่าสุดกับลุคใหม่ของคุณแฟนๆเอาภาพไปแชร์กันเยอะเลยว่าลุคของคุณแบบว่า
ผมยาวอ่ะ
มีแต่คนแซวว่าเหมือนพระเอกญี่ปุ่น
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะด้วยเพราะว่า
รักใคร
เอ่อสไตล์ของทรงผมด้วยแล้วก็หน้าตาของเราด้วยมั้งครับผมมันเลยออกทาง
อ๋อ
เอ่อพระเอกญี่ปุ่น
อ่า
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
เราพี่กับต้องทำตัวเข้มขึ้นนิดนึงไหมครับว่าแบบผมเราแบบเซอร์หน่อย
ใช่
เข้มขึ้นเหรอครับ
เออหรือว่าแบบ หวานหวานน่ารักเหมือนเดิม
ก็ ก็อาจจะนิ่งขึ้นละกันนิ่งขึ้นละกันครับผมด้วยความที่แบบอืมเราเราก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเราก็อยากจะมีลุคที่มันดูดูโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี
นิดนึงเออ มาดูหลายๆลุคเนาะ เอ อ อ่า
character ที่มันชัดมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วลุคแล้วลุคนั้นมันมันชอบเราชอบไหมสำหรับ
อย่างวันนี้
อะไรนะครับ
เราอ่ะลุคลุคผมลากไส้เออ
อ๋อวันนั้นใช่ไหมครับผมชอบนะครับเอาจริงๆผมผมเนี่ยอยากจะไว้ผมยาวมาตั้งนานแล้วครับผมจริงๆตั้งแต่อยากจะไว้ก่อนตั้งแต่คุณชายแล้วด้วยแต่ว่าพอมีคุณชายเข้ามา
อ่า เออ
ไม่ได้
เนี่ยทรงผมมันก็เลยจะต้องมีความเนียบนิดนึงเราก็เลยต้องไปตัดครับ
เออ
อย่างตอนนี้เวลาออกจะจะออกไปเจอใครเงี้ยต้องต้องเท่อย่างเงี้ย
ตลอดเลยปะ
ทุกวันเลยป่ะคะ
ไม่นะเอาจริงๆผมว่า
อืม
ผมยาวเนี่ยตอนไม่เซ็ตอะมันจะแบบ ฟูๆเละๆนิดนึง
ฟู
<laughs>
มันก็จะไม่ได้เป็นทรงแบบนี้แหละครับผมก็จะเซอร์ๆนิดนึงครับ
อืม อืมแต่พอเซ็ตก็คือหล่อเลย
อ๋อ
ก็มั้งครับ ต้องให้เครดิต
<laughs>
<laughs>
ช่างผมครับ
อ๋อ
กา
ขอบคุณ
เออ
ผ่าค่ะเรื่องหนึ่งเหมือนมีมาร์คภาคินออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะกับเพื่อนคนนี้
<laughs> โอ้ยมาร์คเอาจริงๆนี่คือเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ประถม ประถมเลยครับผมคืออยู่โรง
ปหนึ่ง
อยู่โรงเรียนเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยครับผมแต่ว่า เราเนี่ยมาแยกกันช่วงตอน มัธยมแป๊บหนึ่งครับผมผมก็ไปเข้าสวนกุหลาบมาก็ไปตามทางมาแล้วก็กลับมาเจอที่สวนกุหลาบอีกทีนึง
เออเขาบอกว่ากลับมาเจอแล้วแบบมันยังเหมือนเดิมมันยังตอบกันติดเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับผมตอนแรกเราตกใจมากเลยแบบอ้าว อยู่สวนกุหลาบเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนตอนที่เรามาเข้าสวนกุหลาบเราก็ไม่ได้เช็คไงครับว่าเด็กประถมเรามีใครมาเข้าบ้างหรืออะไร
โรงเรียนเดียวกันโซ
โซดีนะ
บ้างพอเรามาเจอจริงๆคือมาเจอที่โรงเรียนเลยก็แบบ
โรงเรียนเราโซ
เอ้า สรุปมันก็มาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยกันเฮฮาปกติน่ารัก
จริง จริงๆสนิทกันถึงแบบเคยจีบผู้หญิงคนเดียวกันเลย
เฮ้ย
มาร์คบอกแล้วเขาเลือกมาร์คมาร์คบอกว่าเขา
มัน
เขาเมาเขาเมา
เลือกมาร์ค
มันเป็น feel ไม่ไม่ได้เชิงจีบหรอกครับคือคือก็มาร์กมันก็จีบแล้วครับผมแต่
เออ
เออ
ว่าผมก็แค่แอบแอบปิ๊งแค่นั้นใช่แต่ว่าเขาก็คุยกับมาร์กแล้วผมก็เลย
อ๋อ
เป็นวาเป็นความว้าวุ่นของ
อืม
เป็นความว้าวุ่นของวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นเหรอฮะ
ใช่ใช่ช่วงนั้นเนี่ยครับ
เออ
ช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่แบบเออ puppy love ด้วยเราก็เลยแบบ
เออ
ช่วงนั้นก็มีแบบนิดนึง
feel feel แข่งกันจีบสาวอย่างนี้เหรอคุณกัฟเออ
ใช่ใช่ มันเด็กไงมันเด็กมันเด็ก
อืม
แต่ตอนนี้พออยู่ในวงการกันมีโอกาสได้เจอกันบ้างหรือยัง
เออ
อะไรนะครับ
ได้มีโอกาสได้เจอกันบ้างแล้วไหม
ก็มีล่าสุดเจอที่งาน M Choice นั่นแหละครับผมก็เอาจริงๆตั้งแต่ หลังจากจบสวนกุหลาบมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอมาร์คบ้างครับผมแต่ว่าพอเข้าวงการเนี่ยเราแทบไม่ได้เจอเลยจนมาร์คมาเข้าในวงการเหมือนกันก็เลยมีโอกาสได้กลับมาเจอกันเนี่ยแหละครับผมก็คิดถึงทุกอย่างเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเดิม
จ้ะโอเคพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ